สวัสดีค่ะพี่มิวค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องมุกค่ะ
วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็มีของเล่นใหม่นะคะ มารีวิวนะคะจาก
kiddo Pacific
Pacific นั่นก็คือ นั่นก็คือเครื่องทำเล็บนั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเราก็เคยรีวิวไปแล้วแต่อันนี้เป็นเป็นแบบใหม่ใช่ไหมคะน้อง
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะมีชื่อว่า Go Glam Unique Nail Salon นั่นเองค่ะ นี่เลย
ค่ะ อืม
ซึ่งอันนี้นะคะอยากจะวางให้ดูนะคะ ก็อันนี้นะคะจะมีเครื่องที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมน้องมุก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีระบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มีฟังก์ชันเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตากล่องของเขานะคะ
ใช่
ซึ่งอันนี้เนี่ยความพิเศษของเขาก็คือมันสามารถถอดออกมาจากเครื่องใหญ่นะคะมาทำเป็นเล็บเท้าได้ด้วยค่ะ
อืม เจ๋งมากเลย
ใช่ แล้วก็ อันนี้นะคะมันสามารถเปลี่ยนหมุนแบบได้ด้วยนี่นะคะ จะมีลวดลายหลายอย่างคือแบบเยอะมากขึ้นมีเป็นตัวอักษรลายผีเสื้ออะไรแบบนี้น่ารักมากเลย และนี่นะคะจะเป็นส่วนด้านหลังนะคะ ซึ่งอันนี้พี่อยู่นะคะลองไปอ่านคร่าวๆคือมันสามารถพกพาหรือว่าไว้ทำเล็บอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ นี่แล้วก็ตรงนี้นะคะที่เขาเพิ่มมานะคะ
ค่ะ
มันก็สามารถมีลมร้อนนะคะ เป่าเป็นลมนะคะ เป่าให้เล็บแห้งง่ายด้วยค่ะ
วันนี้คือแบบดีมากๆเลยนะคะ
ใช่แบบเพิ่มฟังก์ชันดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นี่จะเป็นวิธีการทำของเขานะคะ จะเป็นประมาณนี้
ใช่
แล้วก็เป็นรูปแบบเล็บแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวมาเปิดดูของกันเลย นี่เรามาดูกันนะคะ ตื่นเต้นมากๆโอ้
โอ้
อ่ะเราเก็บของไว้ก่อน เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันนะคะว่าภายในกล่องนะคะเขาให้อะไรมาบ้างค่ะ อย่างแรกนะคะ นี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นแคตตาล็อกหรือว่าวิธีการทำนั่นเองค่ะ
ใช่
นี่จะเป็นแบบนี้นะคะระวังไว้ก่อน อย่างต่อไปก็จะมีเป็นเครื่อง
เป็นตัวเครื่อง
ซึ่งมันเหมือนล็อกไว้ เดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้ออกก่อนเนาะ นี่ตรงนี้ เครื่องทำเล็บของเรานะคะ น่ารักมากใช่ไหมลูก
ใช
และอัน่นี้ก็น่าจะเป็นเหมือนเป็นที่ตัวปั๊มนะคะ เป็นสแตมป์ของเขา มีทั้งหมดกี่แบบเนี่ยสี่แบบแน่เอามีห้าแบบอันนี้ด้วย ต่อไปเดี๋ยวจะแกะเป็นสียาทาเล็บนะคะ แล้วก็เป็นตัว top ของเขา
ที่หมุนด้วย
อย่างแรกนะคะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเขาที่เหมือนเขาเรียกว่าที่กั้นระหว่างเล็บนะคะนี้
ให้แบบตอนเล็บยังไม่แห้งนะคะไม่ให้โดนกันแล้วไม่ให้มันติด่
นี่ ใช แล้วก็วางไว้ก่อน แล้วก็จะมีเป็นสีเล็บ มีทั้งหมดสองสี เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ จะมีเป็นเหมือนสีม่วงอ่อนแล้วก็สีม่วงเข้มอะไรแบบนี้นะคะ เป็นชมพูชม่พู
ใช
ซึ่งจริงๆ ถ้าเรามีอันเก่ามาเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะมันคล้ายๆกัน
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัว
ต่อไป
top นะคะ หรือตัวเคลือบใสนั่นเอง
ใช่
นี่นะคะ ให้มาหนึ่งขวดอะไร โอเคและนี่นะคะก็จะเป็นของทั้งหมดนะคะที่อยู่ในตัวกล่องนะคะที่เขาให้มานะคะ
ใช่
มาค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาดูกันค่ะว่าเครื่องทำเล็บอันนี้นะคะมีวิธีการเล่นยังไงใช่ไหมคะนุ๊ก
โอเคค่ะ
ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องไว้ทำอะไรคะน้องมุก
ที่ใส่น้ำยาทาเล็บนะคะ หรือว่าตัวน้ำยาเพ้นเล็บนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งสามารถเก็บได้แบบนี้นะคะนี่เลย
ใช่เก็บอุปกรณ์เวลาที่เราไม่เล่นแล้วนะคะ หรือเล่นเสร็จแล้วค่ะ
นี่ นี่นะคะก็สามารถใส่ได้แบบนี้เลยก็จะเป็นแบบนี้นะคะน่ารักมากแล้วตรงนี้นะคะไว้ทำอะไรคะน้องมุก
อืม ที่เป่าลมนะคะทำให้เล็บแห้งค่ะ
ใช
อื่ม ก็จะเป็นลมเป่าลงมาจากตรงนี้นะคะ
ซึ่ง ค่ะซึ่งสวิตช์นะคะก็จะเปิดตรงนี้นะคะซึ่งมันก็จะมีเป็นลมนะคะแล้วก็อีกอย่างนะคะมันสามารถเปิดไฟได้ค่ะเพื่อนๆซึ่งเปิดไฟนะคะมันก็จะตรงนี้มันก็จะส่องใช่ไหมแล้วมันก็จะทำให้เห็นนะคะนี่เลยไว้ส่องลายเล็บนะคะแล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะจะเป็นไว้หมุนเลือกลายนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอะไรรู้ไหมน้องมุกสีม่วงๆน้องมุก
เป็นอะไรคะ
อันนี้นะคะไว้เขาเรียกว่าไว้หมุนตรงตัวลายสแตมป์นะคะให้มันตึงนะคะเพื่อจะให้แบบว่าเขาเรียกว่ามันจะได้แบบไม่เคลื่อนนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บชั้นสแตมป์หลายๆอย่างนะคะนี่เลยก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันเลยนะคะน่ารักมากนี่นะคะค่ะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับเจ้าตัวเครื่องทำเล็บนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันต้องใส่ถ่านนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นเนี่ยเราจะต้องใส่ถ่านก่อนเดี๋ยวเราจะเอานี้ออกก่อนเนาะเพื่อจะไม่ให้มันเละนะคะโอเคมาเรามาใส่ถ่านกัน
ค่ะ ค่ะ ถ่านกันก่อน ใช่ค่ะ
นี่นะคะแล้วก็ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดลงไปเลย นี่นะคะใส่ถ่านเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเราต้องทำเล็บให้สะอาดแบบนี้ก่อนนะคะอันนี้ก็ล้างมือมาแล้วแล้วเรานะคะก็จะมาทาสีเล็บกันค่ะ
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราจะมาทากันเดี๋ยวพี่หมิวจะทาให้น้องมุกก่อนนะคะน้องมุกจะทาสีไหน
ทาสีม่วง
เดี๋ยวสลับไปก็ได้อ่ะน้องมุกเอาสีไหนเอาสีไหนเอาสีไหนก่อน
สีนี้ค่ะ
อ่ะเราต้องเขย่าก่อนนะคะแบบนี้เขย่าเลย นี่โชว์เล็บก่อน
ไม่เอา เขาเรียกว่าเล็บไอ้ก๋วยจีนะคะ
อันนี้แบบเป็นตัวอย่างเด็กแบบเล็กเล็บเด็กน้อยไงน้องๆก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มาจะทานะคะแบบนี้อันนี้
อะไรคือชอบสีเขามากอ่ะ
ถ้าผิวทาไม่สวยก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า
สีสวยมากอะทุกคน
แต่มันทาง่ายนะเนี่ยดูดิสีคือแบบชัดมากแล้วก็อันนี้น่าจะไม่เป็นอันตรายด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นสำหรับเด็กเนาะแบบนี้ นี่เราก็ทาให้เรียบร้อยนะคะ เล็บเล็บเล็บน้องมุกคือเล็กมากทุกคน <laughs> นี่อ่ะได้แล้วหนึ่งเล็บ
นี่นะคะน้อง
หนึ่งเล็บ
พี่หมิวก็ทาสีเสร็จแล้ว
มายังไม่เสร็จค่ะเลยค่ะ
ทานิ้วโป้งเสร็จนะคะ
อ๋อ มาทาอีกเล็บหนึ่ง
เอานิ้วโป้งก่อน
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ทาเล็บให้น้องมุกเสร็จแล้วนะคะ
นี่นะคะ
นี่เล ย ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรานะคะ จะใช้ลมนะคะ เป่าตัวนี้เลยค่ะอ่าพี่จะเปิดให้
ปัง
เราต้องเลื่อนมาทางขวานะคะ
เครื่อง
นี่ เอามือเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยเป่าหลาย ๆ ทีก็ได้ อันนี้ให้เป่าประมาณห้านาทีนะคะ ที่เขาบอกมาก็เป่าไปเลย แล้วค่อยแล้วค่อยเป่านิ้วโป้งอีกทีหนึ่งก็ได้เนาะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะน่าจะได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตาพี่หมิวนะคะที่จะทาสีเล็บตัวเองแล้วค่ะ พี่หมิวก็จะทาเป็นสีนี้นะคะเมื่อกี้น้องมุกทาสีนี้ไปนะโอเคจะมาทาสีนี้
จะเป็นสีแบบม่วง
ใช่ จะเล็บไหมเนี่ยไม่กล้าทามาเปิดเลย
เล็บพี่หมิวยาวอ่ะทุกคนแล้วดูเล็บ
นี่นะคะจะเป็นสีเล็บ แม่น่ารักมากวางไว้ก่อน
ทาเลย
มาเรามาทากัน จะทาจากนิ้วก้อยก่อนนะคะ ตึงตึง นี่ได้แล้วหนึ่งเล็บ ถือว่าโอเคนะคะ มาเล็บต่อไป ครบทั้งหมดห้าเล็บแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปิดแล้วเราก็จะมาเป่าลมกันนะคะเอาเครื่องมาค่ะน้องมุก
นี่
น้องมุก
จัดไป
อ่ะให้น้องมุกเปิดน้องมุกหมุนไปทางนี้ค่ะ เปิดทางนี้
ตอนนี้นะคะแล้วก็เป่าเล็บพี่หมิวอยู่นะคะ
ใช่ค่ะนี่
ดูเล็บน้องมุกไปก่อน
นี่
มุ้งมิ้งสวยไหม
เป็นสีชมพูออกม่วงๆน่ารักมาก คือแบบสีแบบเหมาะกับเด็กผู้หญิงมากเลย
นี่นะคะ
แล้วก็แบบสีไม่จัดเกินไปด้วย
ทำได้ทุกเพศทุกวัยนะคะทุกคน
แต่แบบตอนที่เป่าลมรู้สึกว่ามันแห้งจริงนะทุกคน มันจะรู้สึกแบบเหมือนติดเล็บอะ
ดีมากอะเครื่องเดียวจบทุกเรื่องนะคะ
ใช่แล้วมันก็จะ ใช่ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ เล็บสีที่พี่หมิวน้องมุกนะคะทาไปก็แห้งแล้วค่ะนี่เล่ย
นี ก็จะสีมุ้งมิ้งแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะเรานะคะ ก็จะมาปั๊มลายเล็บกันเลยค่ะ
นี
ซึ่งคนแรกนะคะที่จะปั๊มก็คือน้องมุกนะคะ
่ น้องมุกเองค่ะ
แล้วน้องมุกจะปั๊มเป็นอันไหนน้องมุกสามารถเลือกได้ด้วยนะอย่างพี่จะทำให้
น้องมุกขอนั่งข้างๆเองนะคะเพื่อให้เพื่อนๆเห็นชัดนะ
นี่ ใช่ ซึ่งแต่ละอันนะคะก็จะแตกต่างกันไปนะคะ สีเขียวเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวอักษรนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่จะเป็นตัว Z นะคะ A ถึง Z เลย แล้วก็จะมีเป็นอะไรอีกน้องมุกช่วยหยิบหน่อยเร็ว
ค่ะ
ไปพี่จะเก็บอันนี้ก่อน
อันนี้
แล้วก็จะมีเป็นสีเหลือง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเขาเขาเรียกว่าเป็นลาย glitter แบบเพชรพลอยอะไรแบบนี้นะคะ
ใช
น่ารัก่มากเห็นไหมเอ่ยแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ขอหยิบก่อนนะ แล้วเราก็สามารถเก็บเข้าไปแบบนี้ได้ด้วยนะทุกคน
ใช่
คือดีมาก เอาพี่วางไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็จะมีเป็นสีส้ม สีส้มนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นพวกสับปะรดอะไรแบบนี้นะคะ
เป็นไร
น่ารักมาก
ผลไม้หรือเปล่า
ใช่ แล้วก็จะมีเป็น
ไป
สีชมพู อันนี้เป็นลายเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะเป็นแบบแผ่นใหญ่ๆแล้วก็แบบให้เต็มเต็มเขาเรียกเต็มเล็บเลยแบบนี้นะคะน่ารักมากน้องมุกจะเอาเป็นอันไหน
ใช่ อันนี้
โอเคอันน้องมุกใช้อันนี้เลยมาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
อันนี้เลยนะคะ
อย่างแรกนะคะเดี๋ยวพี่จะเปิดไฟก่อนหนึ่งสองสามตะ
นี
นี่นะคะนี่ก็จะเปิดไฟ
่
ซึ่งเวลาเปิดไฟเนี่ยเราก็สามารถส่องดูลายได้ด้วยนะคะตรงนี้เลยนะคะ
ใช่
นี่จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นไว้กดแล้วก็เวลาเราจะเลือกลายเราก็หมุนตรงนี้ได้นะคะ โอเคมา
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาเริ่มทำกันอ่ะน้องมุกเอามือเข้าไปค่ะ
โอเค
อืมเดี๋ยวจะดูก่อนนะคะทุกคน ให้ตรงอนุเอาเล็บเข้ามาอีกค่ะ โอเคพร้อมหรือยัง
เรียกว่าเล็บเล็กนะ
เดี๋ยวพี่จะหมุนให้มันตรงกับแกนก่อนนะ
อืม
เหมือนนักวิทยาศาสตร์เลยอ่ะน่ารักมากหนึ่งสองสามเอาแล้วนะ
ปั๊มเลย
หนึ่งสองสาม อ่าได้ไหมเอามา ออกมาเลย
นี่นะคะ
นี่ติดไหมติดไหมอุ้ยนั่นน่ะเป็นลายอะไร
อุ้ยน่ารักนะลายแพนด้านะคะนี่
โอ
หัวหัวขาด
้ ไหนน้องหัวไม่เป็นไรมันสามารถผิดพลาดได้เราต้องลองปั๊มไปเรื่อยๆ
นี่นะคะ
พี่จะลองเปลี่ยนบ้างพี่เปลี่ยนลายอ่ะ มันมีลายหลายลายมากเลยอ่ะนี่นะคะตอนนี้พี่ก็เลื่อนได้ลายแล้วเป็นลายยูนิคอร์นทุกคนอาจจะมองไม่เห็นแต่พี่มองเห็นเพราะดูจากตรงนี้อนุมุกก็เลี้ยวเข้าไป พี่จะตั้งใจแล้วอันนี้
นี่
มาตรงแล้วนะ
ตั้งใจนะเดี๋ยวเรามาดูกันคนตั้งใจเป็นยังไง
หนึ่งสองสาม
ปื๊ด
ตึงเอาขึ้นมา
นี่
ติดไหม
อันนี้เขาเรียกว่าเพนพระจันทร์นะคะ
ไม่ใช่แต่น้องมุกอะเล็บมันไม่ตรงด้วยไงเล็บมันเล็กมันก็เลยติดย่าก
ใช แต่ว่ามันยังมีแบบติดอยู่นะคะ
ใช่ไม่เป็นไรไปนะคะพี่จะเลื่อนลายก่อนอ่า
ต่อไปนะคะพี่หมูจะเป็นคนเพ้นนะคะ
อันนี้พี่อิ๋วได้มาเป็นลายจิ้งจอกมาพี่จะเอานิ้วเอานิ้วนี้ก่อนนะคะให้ตรงนี่มันจะมีกลมๆก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ
นี่ ใช่ค่ะ
ลงก่อนอ่าได้แน่นอนหนึ่งสองสาม จึ๊บ โอ้โหติดติดติดไม่เป็นไรเราก็ดึงเอ๊ะเป็นไงดูนี่นะคะเป็นลายสุนัขจิ้งจอก
อุ้ย น่ารักมากเลย
นี่จะแบบนี้ นี่นะคะเป็นไงน้องมุกเลยพี่หมิวสุดยอดเดี๋ยวจะหมุนหมุนเข้าไปก่อนนี่นะคะ
น้องก็สุดยอด <laughs> สวยมากค่ะ
นี่นะคะต่อไปนะคะพี่หมิวจะลองเปลี่ยนลายบ้างนะคะมาพี่จะเปลี่ยนกดตรงนี้นะคะตรงสีฟ้าแล้วก็ดึงมาติ้งได้แล้วพี่หมิวจะใช้เป็นสีชมพูอันนี้ค่ะน้องมุกนี่น่ารักไหม
น่ารักมากเลย
มาใส่ลงไปแบบนี้นะคะใส่ง่ายมากใส่ลงไปแล้วเราก็เปิดไฟ เปิดแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะมาส่องตรงนี้นะคะเพื่อดูว่ามันจะตรงหรือเปล่านะคะ อ่าเราก็เลื่อนให้ตรงค่ะ อ่าได้แล้วมาทุกคนพี่หมิวจะปั๊มแล้วนะคะพี่หมิวจะเอาเป็นนิ้วเอานิ้วนี้ด้วยกันเพราะว่ามันยังไม่ติด จะใส่ลงไปแบบนี้นะคะให้ตรงๆใหม่เราจะมากดกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม นี่ อู้หูติดอันนี้ติดแต่ว่าติดนิดนึงนี่ แต่อันนี้คือติดเยอะกว่านะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นลวดลายที่แบบว่าเยอะมากนี่นะคะ
ใช
มาเดี๋ยวเราลองอีกอันนึงนะคะพี่จะ
่
นะคะพี่กับหนูนะคะ ก็เพ้นเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อาจจะมีแบบว่าไม่ตรงบ้างนะคะเพราะเราเพิ่งเริ่มทำใช่ไหมน้องมุก
ใช่ค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเรานะคะก็จะมาทาเป็นเคลือบใสนะคะ นี่เลยมาจะมาทากันเลยพี่จะทาให้น้องมุกก่อนนะคะ
อ่ะ
มาทาเลย
เล็บน้อยๆนะคะของน้องมุกนะคะ
ใช่
นี่
มาพี่นะให้ อันนี้ก็อันนี้ไม่ได้เพ้นใช่ไหมน้องมุก
ใช่ค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเล็บของเราทั้งสองคนนะคะ ก็แห้งไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่อาจจะมีแบบว่าไม่ชัดนิดหน่อยนะคะ เพราะเราเพิ่งเริ่มทำใช่ไหมน้องมุก
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ ก็จะน่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะและเครื่องนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าทำได้แค่เล็บมือนะคะ สามารถทำเล็บเท้าได้ด้วยใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะทำตามรูปนี้เลย
ใช่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ โดยการนะคะดึงเครื่องตรงนี้ออกมานะคะ จะเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะมีเครื่องแกนตรงกลางออกมานะคะ แล้วเราก็ดึงขึ้นมาเลย และอันนี้นะคะมันก็สามารถเอาไปทำตรงเล็บเท้าได้เลยค่ะ ก็คือสะดวกสบายง่ายๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นเครื่องทำเล็บโกแกม Unique Nail Salon นะคะ ที่เรามารีวิวในวันนี้ใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะ
และถ้าคนไหนนะคะสนใจนะคะก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Kiddo Pacific หรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมิวมุกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนให้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย ขอตัวไปทำเล็บกันนะคะ บ๊ายบาย